สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนสิงหาคมครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าความรักนะของคนเกิดพุธกลางวันในช่วงนี้เป็นอย่างไรสำหรับคนโสดรู้สึกว่า อดีตเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการคิดนะคิดจะเริ่มต้นความรักแต่มันมีเรื่องความคิดความฝัน ความต้องการ อยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้ทำอย่างนั้นดีทำอย่างนี้ไม่ดีค่อนข้างมีความฝันที่มัน พุ่งพล่านนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันในอดีตของเรานะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของพระตรีมูรติหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะมันก็ได้ตามหวังบ้างไม่ไม่ได้ตามหวังบ้างก็เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆตรวจสอบดูแลว่าการที่จะจัดการจัดสรรในเรื่องของความเป็นไปในเรื่องของความรักนะทำใจเรียนรู้แล้วก็ ดูตามหลักตามความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆและก็จัดสรรไปในทางที่ได้นะครับอนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะหมายถึงเรื่องของการจัดการจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างอย่าปล่อยปละละเลยจนเกินไปก็แล้วกันบางอย่างที่มันยังกระทบจิตใจมันยังแก้ไขอะไรไม่ได้นะบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะให้มันผ่านพ้นไปทิศทางที่ดีนะมันก็อยู่ที่ว่าตัวเราจะทำอะไรยังไงมากกว่าถึงแม้ว่าโอกาสเรื่องของความรักมันจะเริ่มมีเข้ามามีโอกาสมีช่องทางอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ในฐานที่เราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันอย่าที่จะไปคิดเยอะคิดมากนะจนมากเกินไปทำให้มันเกิดความทุกข์ใจความร้อนอกร้อนใจตัวเราเกินไปนะงั้นก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปหยุดตั้งสติตัวเองด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าสำหรับคนโสดสนิทในช่วงนี้เป็นอย่างไร สำหรับคนโสดสนิทไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าจิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวเราบางอย่างมันก็ต้องใช้สตินิดหนึ่งไพ่ขึ้นว่าระวังเผลอเรอในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างเผลอสติให้ คนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึก ไม่พอใจรู้สึกกลัวรู้สึกเกรงรู้สึก first impression ไม่ดีเลยนะการพบหน้าพบปะเนี่ยการพูดคุยการกระทำอะไรบางอย่างของเรามันมันเปิดจนเกินไปทำให้เขาตั้งตัวไม่ทันอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับเอาซิว่า จะทำยังไงดีนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าต้องทำสิ่งที่ดีเอาไว้ก่อนในเรื่องของการปรับบุคลิกปรับเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเรานะจะได้ป้องกันเรื่องพวกนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่เราคาดเดาหรือคาดหวังอะไรได้ยากในในส่วนของความคิดของเขาในส่วนความรู้สึกของเขาดังนั้นเราจงป้องกันแต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองจนจนที่แบบไม่ใช่เป็นตัวเองเลยนะแต่มันก็อยู่ในฐานที่ อ่ะให้มันดูดีให้มันดียิ่งขึ้น มากกว่าเดิมนะครับเอาเสื้อไปเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นว่าตัวเราก็อย่าไปหลงคิดนะในในฝั่งของตัวเองจนเกินไปก็แล้วกันบางอย่างมันก็ปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะในเรื่องของการกระทำความรู้สึกความนึกคิดนะอะไรต่างๆที่มันทำให้มันเรียบร้อยทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะเราต้องเปิดใจด้วยส่วนหนึ่งในเรื่องของความรักมันจะได้ไม่มีอุปสรรคในเรื่องของจิตใจไม่มีอุปสรรคที่มาจากการกระทำของตัวเราเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคนโสดสนิทคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันก็มีโอกาสนั่นแหละนั่นในเรื่องของความรักแต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะๆมันจะได้มีโอกาสเรื่องความรักที่เพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่สำหรับคนที่ถูกบอกเลิกนะบอกเลิกรามาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นปัญหาที่มันขึ้นมาเนี่ยนะต้องตัดขาดตัดตัดสิ้นไปนะในเรื่องของความรักที่มันเคยเคยเกิดขึ้นมาแล้วและเราจงเดินหน้าต่อดีกว่าเพราะไพ่ขึ้นพื้นดวงของเราในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้อง ดำเนินเดินต่อนะไพ่ขึ้นเป็นอัศวินมันถึงการดำเนินเดินต่อและต้องตัดขาดออกไปปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากนะเพราะว่าในปัจจุบันมันสามารถดำเนินเดินต่อในทิศทางที่เป็นของตัวเรานะเอาย้ำต้องว่าที่เป็นของตัวเราและอนาคตหากเราจะไปพะวงในเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยยิ่งตัดไม่ขาดใจก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่อันเนี้ยต้องระวังให้ดีนะครับอนุซิว่าจะทำอย่างไรได้บ้างกับหัวใจของตัวเรากับความรู้สึกของตัวเราเนี่ยไพ่ขึ้นย้ำรอบที่สองนะอโหสิกรรมหมายถึงว่าปล่อยวางตัดขาดปล่อยวางไปเลยนะเตือนสติตัวเองว่าเราเจ็บมามากพอแล้วเราทุกข์มามากพอแล้วและเราจงเยียวยาหัวใจของตัวเราดีกว่าที่จะ ไป คิดแทนคนอื่นนะไป อะไรก็ไม่รู้ในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของการถูกกระทบทางจิตใจของตัวเราเนี่ยมากพอควรพอแล้วนะแล้วก็เดินหน้าต่อรักตัวเองเยอะๆรักตัวเองมากๆก็จะดีกว่านะครับ ดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เป็นการกระทำของเราตอนนี้มันสูญเปล่านะคืออย่าไปอะไรเลยดีกว่าเราทำสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวของเราเราเคยฝันอยากทำอะไรอยากมีคู่แบบไหนอยากมีความรักแบบใดเราจงไขว่หานะความรักแบบนั้นจะดีกว่าเพื่อที่จะ ไม่ไป ปักใจนะไม่ไปปักใจทุกข์ไม่ไปหลงคิดหลงผิดนะในเรื่องของความรักจนเกินไปจะได้ มีทิศทางที่ดีในเรื่องความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในสำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือโอกาสเรื่องความรักมันค่อนข้างที่จะมีโอกาสแต่ใจต้องถูกปลดล็อกด้วยนะส่วนหนึ่งมันจะได้อ่าไม่มีผลร้ายกับจิตใจของตัวเรามากเกินไปนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของ คนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรปั๊บ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นในเรื่องของการสร้างโอกาสของตัวเรานะในเรื่องของความรักแล้วก็สร้างโอกาสเนี่ยหมายถึงเรื่องของการหาความชัดเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะเราก็ต้องดูด้วยว่าคนที่ เรากำลัง มีความสัมพันธ์ด้วยนะหมายถึงว่าคนที่ยังความสัมพันธ์ชัดเจนกับตัวเราเนี่ยต้องหาความชัดเจนให้มากๆเอาไว้เพราะว่ามันเหมือนยังเป็นอารมณ์ที่ รักๆเลิกๆเล่นๆนะมันยังไม่เรียบร้อยยังไม่ปักใจเชื่อหรือว่ายังไม่ปักใจรักขนาดนั้นดังนั้นต้องสร้างโอกาสในเรื่องของความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้นมันจะได้ไม่เสียโอกาสในในส่วนที่มันควรจะเป็นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็น โอเคยังไงก็ได้ในเรื่องของความรักเอ๊ะยังไงก็ได้มันก็ทำให้มันไม่ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิมดูซิว่าทำยังไงดี ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะแล้วก็ขึ้นเป็นการคิดแล้วก็ลงมือทำโดยทันทีหาทางออกในส่วนที่เรารู้สึกนะทุกข์มันต้องแก้ไขต้องจัดการให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารขึ้นเป็นฐานบุญหมายถึงจิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถจัดการแก้ไขด้วยตัวของเรานะบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาบางอย่างมันก็ต้องใช้จังหวะนะการกล้าพูดกล้าจัดการแล้วก็อย่าไปเก็บนะอย่าไปเก็บจะปล่อยปละละเลยในบางเรื่องไม่งั้นมันก็ไม่แก้ไขปัญหาเสียทีนะต้อง ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะของคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ต้องค่อยๆเปิดโอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยในอีกส่วนหนึ่งจะได้มีความรักที่ดีแล้วก็มีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นไม่ฉะนั้นเนี่ยหากปล่อยปละละเลยไปเรื่อยความไม่ชัดเจนมันยิ่ง มากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วมันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมันก็กังวลใจนะคลี่คลายใจตัวเองจะดีกว่าโดยการที่หาความชัดเจนในเรื่องของความรักให้ดีนะครับโอเคเรามาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะ ดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร สำหรับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะพระศุกร์กำลังจะออกเดินทางนะเป็นเด็กอยู่เลยแล้วก็ขึ้นเป็นพระรามนะมันเป็นการตัดสินใจการใช้ความคิดความคิดช่วงนี้ของเราเนี่ยต้องระวังนะระวังในเรื่องของการคิดอะไรที่มันแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะแล้วก็คิดอะไรทำเลยคิดอะไรทำตามอารมณ์จนเกินไปแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกด้วยมันทำให้เกิดผลกระทบกับคู่ของเราด้วยเช่นกันทำให้มีปัญหาปากเสียงมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องเรื่องนั้นนะมาจากการที่เราคล้ายๆกับ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังทำให้เกิดผลกระทบทางจิตใจผลกระทบทางเรื่องของอ่าเหมือนเคยคุยกันแล้วแล้วเรายังทำอีกนะเราไม่ได้ไตร่ตรองกับการกระทำคำพูดของตัวเราทำให้เกิดปัญหาได้อันนี้ต้องระวังเราซิว่าคู่ของเราคิดยังไงเป็นยังไง เขาก็พยายามทำใจนะพยายามทำใจไปกันว่าเขาก็พยายามที่จะปรับทำความเข้าใจกับตัวเราพอสมควรเลยนะดูสิคือปรับความเข้าใจเป็นกันแต่ว่า ความรู้สึกของคนนะมันก็มีจำกัดเหมือนกันบางบางอย่างมันก็ ถึงแม้ว่าจะได้รับการให้อภัยนะแต่ว่ามันก็อย่าบ่อยครั้งจะดีกว่าไม่งั้นปัญหามันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะดูซิว่าปัจจุบันเหตุเป็นอย่างไร ปัจจุบันเหตุไพ่ขึ้นในเรื่องของ อ่าการกระทำนะที่มัน สร้างความสุขนะสร้างความอิ่มเอมหลายๆอย่างที่จะเติมเต็มในเรื่องบางเรื่องให้มันดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันพยายามทำอย่างเต็มที่กันทั้งคู่นะ ส่วนปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นว่า มันพอมันทำมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการบางอย่างมันไม่ได้ตอบโจทย์ถึงเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรู้สึกดังนั้นมันต้องมานั่งหันหน้าคุยกันว่าเออความรู้สึกจากการกระทำจากความรู้สึกต่างนั้นเนี่ย มัน จะ หาทางออกอย่างไรได้บ้างอนาคต เนี่ยพอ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 พูดถึงอนาคตแล้วเนี่ยมันทำให้ถ้าหากไม่มีการพูดคุยไม่มีการเจรจาไม่มีการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยมันทำให้ มันเหมือน ทำทำไปให้ให้รู้สึกว่าดีทำทำไปให้รู้สึกมีคุณค่าเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันตอบความรู้สึกของกันและกันจริงๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องมีการสะท้อนถึงความรู้สึกสะท้อนถึงความเป็นของกันและกันให้มากที่สุดจะดีกว่าที่จะให้ความรักมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอ่ะดูซิว่าจะทำยังไงได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการนะแล้วก็ การทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกต่างๆนะรวมถึงตัวเราว่าโอเคสิ่งที่เราผิดก็แก้ไขเราก็ทำให้เรียบร้อยอย่าคิดอย่าใจร้อนอย่าคิดที่มัน ด่วนทันการทันทีเกินไปทำให้มันเกิดผลกระทบกับคู่ของเรานะครับดังนั้นก็มีการพูดคุยจัดการแก้ไขปัญหาให้ดีผิดก็ขอโทษนะก็ให้อภัยกันไปนะครับหรือจะไปเตือนอะไรบ้างในเรื่องคนมีคู่ ปรับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องมีการประสานทำความเข้าใจปรับจิตปรับใจกันเยอะๆนะ บางอย่างมันถึงแม้ว่าจะผิดซ้ำผิดซากผิดนู่นผิดนี่แต่คนที่ทำความผิดก็ไม่ใช่มีความสุขหรอกหรือคนที่ ถูกกระทำ ทางจิตใจทางความรู้สึกเนี่ยมันก็ ไม่รู้สึกดีหรอกถูกไหมดังนั้นมันเป็นความทุกข์ทั้งคู่ที่ต้องพูดคุยแล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของคนมีคู่สำหรับคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยในเดือนสิงหาคมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นมันต้องจัดการแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะๆจะได้ มีความรักที่ดีแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นก็เป็นพลังใจให้นะครับ